เปิดป่าทำทางเข้าแปลงงานตัดหญ้าที่ยากที่สุดเป็นยังไงเดี๋ยวมาดู ทุกงานมันก็ต้องมีการลงทุนผมก็เติมน้ำมันไปคันละ 1,000 บาท
อันนี้ได้1,000ขึ้นไปกันเนาะ
เมื่อไปถึงหน้างานเห็นคุณลุงยืนชี้ทางเข้าแปลงผมถึงกับเข่าอ่อน
อ๋อตรงไปทางนี้เลย
จากงานตัดหญ้ากลายเป็นงานเปิดป่าทำทางเข้าแปลงซะงั้น
ลองดิ
ผมก็สงสัยว่านี่คือทางเข้าแปลงจริงๆหรือเขากะจะให้เราเปิดทางใหม่เพื่อจะเข้าแปลง
อ๋อก้าวต่างตอนมาเยอะยัน
มันเป็นปลวกอีกเดียว
คุณลุงก็บอกผมว่าปลวกเล็กนิดเดียวแต่ผมมองดูมันลูกเบลอแถมยังมีต้นข่อยรอปลวก
เห็นเปล่าไม่ลง น้อง ไม่ลง นี่ครับแปลงที่เราจะเข้าไปตัดอยู่ข้างในนู้นนะทุกคนถึงขอบแดนแล้วครับผ่านสวนยางนะครับแล้วก็ผ่านสวนปาล์มครับเดี๋ยวต้องเปิดป่าตรงนี้ครับเพื่อจะตัดเสาสายน้ำ ลงไหม ลงไหม ไม่ลง ไม่ลง ลงหรือเปล่าไม่ลงไม่ลงเว้ย ทำปือวะ ทำปือจะเข้าไปได้วะ
งานนี้ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายผ่านไป1 ชั่วโมงก็ยังเข้าไม่ถึงแปลง
เอาละครับต้องฟันครับ
ในที่สุดผมก็มาถึงปากทางเข้าแปลงจนได้แต่ไม่ทันได้ลงตัดหญ้าคุณลุงก็เดินมาบอกว่าช่วยเอาปลวกลงให้ลุงหน่อย
จะเอาลงไง
เมื่อมันดันไม่ลงผมก็ใช้แผน2เอาโซ่ลากแม่งเลย
ดึงทีละต้น ตอกไม้ขาดตอกไม้ขาดตอกมาแล้วขาดมาแล้ว ดึงมาดึงมา โซ่โคตรตน เลือดตอนเดียวนะลำเลย สองสาม สาม น้องสายลุย ไงอ่ะตอนนี้ต้นข่อยตรงนี้ก็ล้มลงไปเรียบร้อยนี่ครับ
สรุปค่าเปิดป่าผมก็คิดไปแค่300 บาทเพราะว่าเป็นของเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ
เอาละครับเราก็จะมาลงงานตัดหญ้านะครับก็ปรับสกีนะครับตัวนี้ก็คือเครื่องตัดหญ้า CMT ขนาด1.60 เมตรอันนี้ก็คือ KMT นะครับ SX 160 ของคูโบต้านะครับสองรุ่นนี้ขนาดเท่ากันนะครับ ก็คือเมตร60เซนนะเหมาะกับรถตั้งแต่ 60 แรงถึง 100 แรงม้านะครับ ดูความหนาของสกีนะครับ นี่ ส่วนโครงสร้างของตู้นะครับ ดูความหนานี้นะ นี่ เหล็กฉากของ CMT ก็ให้มาหนากว่าครับ แต่ก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะใช้ดีทั้งคู่ตัดหญ้าเตียนทั้งคู่นะครับ แล้วก็ดาบเด้งทั้งคู่เหมือนกันเลยครับ แต่ถ้าของ CMT ที่ผมมีขายทุกคน 78,000 ครับ ส่งฟรีโซนใต้ครับ สั่งที่ผมได้เลยครับ เอาละครับ เดี๋ยว 70 ออกไปก่อนนะครับพอดีมีปัญหาที่เพลานะครับ ซึ่งแขนตัวนี้ผมตั้งไว้สำหรับใส่ M95 ซึ่ง M95 ตัวแขนลากมันจะยาวกว่า แล้วพอเอามาใส่ M70 น่ะเพลามันค้ำทุกคนพอเพลาค้ำแล้วมันติดแล้วมันดึงหลุดมานะครับ ก็ตัดไม่ได้แล้วจะสลับตู้กับเยเทนเขาเยเทนเขาก็ไม่อยากสลับแล้วทุกคนก็เลยให้เยเทนตัดไปเลยครับ
เมื่องานตัดหญ้าทำไม่ได้ ผมก็ต้องมีงานสำรองให้ลูกน้องทำ
ตอนนี้กลับมาบ้านแล้วครับมากินข้าวนะ เดี๋ยวให้ M70 ไปปรับพื้นที่ครับ
ส่วนผมก็จะเข้ามาที่ LC708 ซึ่งตอนนี้ผมก็ให้ลูกชายเจาะหลุมยางอยู่ เนื้อที่ 8 ไร่ ไร่ละ 80 ต้นก็ 640 ต้นโดยประมาณ
แปลงนี้เขาเจาะหน้าแนวนะทุกคนนี่เจาะตรงร่องไปแบบนี้เลยนะครับ
Yeah, I could just forget about this, but I know that I'd regret it. When I'm with you, does it even matter what we do?
นี่ครับก็มาปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่ต่ำแล้วพี่สาวผมขุดคูไว้ตรงนี้แล้วครับ ผมก็เลยจะทำให้มันราบๆฉลบลงมานะครับ เพื่อให้น้ำมันได้ไหลลงคูเลยไม่ต้องไปคึงแถวนี้นะ
แปลงนี้ถึงจะเป็นของผมเอง ผมก็ตั้งเวลาชั่วโมงละ 800 บาท ตัดค่าแรงให้ลูกน้องตามความเป็นจริง ถึงเวลาเลิกงานตอนนี้รถก็กลับมาบ้านหมดทุกคันผมก็ได้ค่าตัดหญ้ามา7ไร่ 2,100 บาท L47 เจาะหลุม 640 หลุม หลุมละ 5 บาท 3,200 บาท ค่าเปิดป่าทำทางเข้าแปลง 300 บาท ผมก็ได้มาทั้งหมด 6,500 บาท นี่แหละครับ อาชีพรถไถอยู่ได้แบบพอเพียง บริหารเงินให้เป็น เรียนรู้วิธีการซ่อม แล้วเราจะทำอาชีพรถไถได้อย่างยั่งยืน